ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่คนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ พี่น้อง คนถ้าไม่อำมหิตจริงเนี่ย ไปยุให้เด็กทำอย่างนั้นไม่ได้นะ อยู่มา8 ปี นี่น้องๆลูกๆหลานๆที่ลูกไปเต้นไปร้องเพลงตรงนั้นลูกเอ้ยอาเต้นไม่ได้ว่าอะไรลูกนะลูกนะเข้าใจเห็นด้วยการแสดงออกทางการเมืองมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่มีปัญหาละอาเต้นเข้าใจอาเต้นมีปัญหากับประยุทธ์คนเดียวลูกไม่มีปัญหากับคนอื่น ไอ้เพลงนั้นนะไปฮิตนะครับ ลูกๆหลานๆที่ติดตามการถ่ายทอดไม่ว่าถ่ายทอดสดหรือถ่ายทอดแห้ง ผมจะฝากไปเพลงนึงครับให้ลุงตู่เหมือนกัน ลูกๆหลานๆอาเต้นไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้แหละไปเผยแพร่ใน TikTok สู้กับมัน สู้ทุกเม็ด ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท อีกทีนะครับลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติ ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ท่านที่เคารพ